ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมเศรษฐีอีกเช่นเคยนะ อืม ซึ่งในวันนี้ก็อ่าได้มีอ่ากิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะซึ่งใน กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ก็จะเป็นอ่า ทางฝั่งของกิจกรรมจี้เครื่องรางนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของจี้เครื่องรางที่เข้ามาในวันนี้กันหน่อยนะครับผม อ่ะ ซึ่งจี้เครื่องรางที่เข้ามาในวันนี้ก็คืออ่าแปรงเวทมนต์นะ ก็ความสามารถก็คืออ่า รับมาเบิ้ล หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เมื่อทอยลูกเต๋า double นะอืม แล้วก็มีอีกความสามารถหนึ่งก็คืออ่าเมื่อเราตกยานแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามก็ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานเพิ่มนะครับแล้วก็อาจะทำการ ทาสีนะครับเมืองนั้นให้เป็นของเรานะครับผมสอง turn นั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการอ่า หาเจ้านี่กันนะครับผมเจ้าแปนนี่นะครับ โดยนะครับผมเราต้องสะสมนี่นะอืมก็คือต้องสะสมแปรงสีทอง S นะครับผมให้ได้อ่าทั้งหมดห้าชิ้นเลยนะ ถึงจะสามารถนำมาแลกอ่าแปรงเวทมนต์ได้นะครับ ซึ่งการที่เราจะได้นะไอ้แปรงสีทองนะครับเราต้องอ่า เก็บสะสมแปรงสีเงิน A บวกให้ได้สามชิ้นถึงจะสามารถนำมาแลกอ่า แปรงสีทอง S ได้หนึ่งชิ้นนะ อ่า ก็ถือว่านะครับผมเรานะต้องเก็บสะสมอ่า แปรงสีเงินให้ได้สิบห้าชิ้นนะครับผมถึงจะสามารถนำมา แลกเป็นของอ่าแปรงเวทมนต์ได้เลยนะครับ อ่าแต่แล้วก็ทุกครั้งเมื่อเราอ่าสะสมนะครับผมแปรงสีทอง สองครั้งเราจะได้รับจี้เครื่องรางฟรีนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะ อ่ะเป็นการฟิกสุ่มมานะครับผม อ่าก็มีตามนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของการเล่นกันบ้างนะ ก็จะมีชนะตามนี้เลยนะครับผม ชนะ triple ก็ได้สุดยอดลูกบาศก์มานะ อ่ะเล่นสามครั้งนะครับ โอเคนะก็อ่า ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับอ่า อีเวนต์จี้นะ อ่า แล้วก็มีทางฝั่งของอ่าลูกเต๋าเข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอืม อ่ะลูกเต๋าที่เข้ามาก็จะเป็นลูกเต๋าซากุระนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาทำการซื้อกันเลยนะครับผมซื้อแล้วก็อัพให้ดูกันเลยนะ อ่า อัพไปนะ ซึ่งเมื่อเราอัพเต็มนะครับผมเราจะได้อ่า ของพิเศษมาด้วยนะครับผมเป็น อ่าตัวสุ่มวัตถุดิบนะครับผมแปรงนั่นเองนะ อ่ะตอนนี้ก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่เราได้จากการอัปเดตลูกเต๋ากันบ้างนะ อ่านี่นะครับผมก็ เมื่อเราอัปเกรดลูกเต๋าเต็มเราก็จะได้อ่าตัวสุ่มวัตถุดิบแปรงเวทมนต์มาเลยนะ อ่ามาเปิดกันเลยนะ อ่ะนี่นะครับผมได้แปรงสีเงินมาหนึ่งชิ้นนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปิดหากันจากของฟรีกันก่อนนะ ซึ่งผมคิดว่าในอีเวนต์นี้นะก็อ่า ไม่น่าเล่นเท่าไหร่เลยนะอืมจริงๆอ่ะเพราะว่ามันต้องเก็บสะสมอ่าวัตถุดิบ A บวกให้ได้สิบห้าชิ้นเลยนะ ตอนนี้ผมได้มาแค่ชิ้นเดียวจากการอ่า ซื้อลูกเต๋าเองนะ ซึ่งเหลืออีกตั้งสิบสี่ชิ้นเลย เดี๋ยวเรามาเปิดหากันจากของฟรีกันก่อนนะครับ ดูท่าแล้วน่าจะออกยากน่าดูนะ อ่าโดยส่วนตัวนะครับผมความสามารถก็ ของจี้เครื่องรางนะครับผมก็อ่าก็ดีนะอืมเอาจริงๆนะเพราะว่า อ่าสามารถเปลี่ยนเมืองของฝ่ายตรงข้ามให้มาเป็นของเราได้สองเทิร์นนะครับผม แล้วก็อ่าเมื่อเราทอย double ก็จะได้รับเงินเพิ่มด้วยนะ อ๋ออันนี้จากอีเวนท์ที่แล้วนะ โอเคเปิดหากันต่อนะ จากตัวสุ่มไม่ออกเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามา ลองสุ่มกันสักเล็กน้อยกันแล้วกันนะครับผมซึ่ง อ่าผมก็จะ ไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วนะ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วน่าจะออกยากนะครับผม อ่ะมาเปิดให้ดูกันนะ อ่ะยังไม่ออกนะครับผม อ่ะสองร้อยเพชรแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะอืมสองร้อยเพชรก็ ไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการรวมกันสักนิดหนึ่งนะ อ่ะไม่มีการรวมนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บเพชรไว้ในอ่าอีเวนต์ต่อไปก็แล้วกันนะครับผมอีเวนต์จี้ที่มันหาง่ายๆหรือว่าการ์ดตัวละครที่มัน หาง่ายๆหรือว่าการันตีแบบอีเวนต์ที่แล้วนะอืม ก็เดี๋ยวเก็บเพชรไว้เรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อ่าฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในอีเวนต์ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อ่าสวัสดีครับ